สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูฟางนะคะ วันนี้คุณครูฟางจะมาสอน วิชาภาษาไทย เรื่องมาตราแม่กอกาค่ะ มาตราแม่กอกา หรือมาตราแม่กา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ โดยอ่านออกเสียงเป็นเสียงสระค่ะ เป็นหนึ่งในมาตรา แต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกด เพราะไม่มีตัวสะกดต่อท้ายค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างคำในมาตราแม่กอกานะคะ เสื้อ โต๊ะ ปลา มะระ เงาะ หลังจากเรียนจบแล้ว เรามาทำแบบทดสอบกันนะคะ คำในข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา กอไก่ เสือ ขอไข่ งาม คอควาย ขาว ถูกต้องค่ะ กอไก่ เสือ คำในข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา กอไก่ จน ขอไข่ โต๊ะ คอควาย ช้าง ถูกต้องนะคะ ขอไข่ โต๊ะ ข้อสุดท้ายนะคะ คำในข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกา กอไก่ เงาะ ขอไข่ สวย คอควาย แรง ถูกต้องค่ะ กอไก่ เงาะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ